วัสดีอาจารย์เพื่อนๆ TOSSM แล้วก็น้องๆ Resident นะครับ ผมกิติพงศ์ครับจากโรงพยาบาลทหารผ่านศึก ก็วันนี้จะมาพูดหัวข้อเรื่อง snapping hip นะครับ หัวข้อง่ายๆนะครับ เรื่องนี้น้องเห็นตัวอย่างแล้วน้องก็จะจำแล้วก็วินิจฉัยได้ง่ายๆเลยครับ ก็ snapping hip syndrome นะครับ หรือ coxa saltans นะครับ จะเห็นว่าปัจจุบันผู้ป่วยคนไข้เราสามารถเข้าถึงข้อมูลเกี่ยวกับทางการแพทย์เราค่อนข้างง่ายนะฮะ ไม่ทราบอะไรก็โพสต์กระทู้เข้าไปถามได้นะครับ อย่างอย่างตัวยกตัวอย่างคนไข้คนนี้ snapping hip syndrome นะครับ เป็นอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ก็เลยเข้าไปโพสต์ในพันทิปนะฮะ เดินแล้วสะโพกดังเล่นเทนนิสนะฮะ หมอบอกเป็น snapping hip เข้ามาถามเลยนะครับ งั้นเราในฐานะเป็น orthopedist นะฮะ อาจจะถูก consult มา เราจะได้ตอบคนไข้ได้ แล้วก็แนะนำคนไข้ได้นะครับ ก็ง่ายๆครับ ตรงคำ snapping hip ก็คือสะโพกมีเสียงนะฮะขึ้นมา อาจจะคลำคนไข้อาจจะรู้สึกขัด แล้วก็หรือได้เห็นนะฮะ มัน snap ตรงสะโพกนะครับ เรามาดูการแบ่งก่อนนะครับ ก็ง่ายๆครับแบ่งเป็น สอง แบบ internal snapping hip นะครับ หรือ coxa saltans interna นะครับ กับ external snapping hip internal snapping hip ก็พระเอกมันก็คือ iliopsoas tendon ของเรานะครับ ถ้าเป็น external snapping hip ก็เป็นตัว iliotibial band สมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะแบ่ง snapping hip เป็น intra-articular cause กับ extra-articular นะครับ intra-articular ก็เป็นพวกอาจจะเป็นพวก loose body พวก labral tear นะครับหรือเป็น fracture fragment นะครับ แต่ปัจจุบันเราสามารถวินิจฉัยได้แม่นขึ้น งั้นเราก็อาจจะเรียกวินิจฉัยเป็นโรคพวกนั้นไปเลย แทนที่จะเรียกเป็น snapping hip นะครับ ส่วน extra articular ก็จะเป็นออย่างที่กล่าวมาดั้งต้นก็คือเป็นปัญหาของ iliopsoas กับ ไอ ที บี นะครับ ก็มาดู epidemiology มานิดนึงนะครับ จริงๆก็เจอได้นะครับในคนไข้ทั่วไปไม่ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์อาจจะไม่มีอาการนะครับ ส่วนใหญ่ก็เจอใน female มากกว่านะครับด้วยกายวิภาคของตัว pelvis นะครับ ปัจจัยที่ทำให้เกิด snapping hip นะครับ ก็แบ่งดูกันว่า internal snapping hip กับ external snapping hip นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาของตัว iliopsoas ใช่ไหมครับ snapping hip เนี่ยอีกชื่อหนึ่งก็เรียกว่า dancer's hip นะครับ ก็คือจะพบในพวกนักนักเต้นรำนะฮะ พวกนักเต้นบัลเล่นะครับ หรือพวกจิมนาสติกนะครับ คนที่ออกกำลังกายเยอะๆนะครับ ก็จะเห็นเป็นตัวลักษณะของ hypertrophy ของตัว psoas ขึ้นมานะครับ บางครั้งคนไข้กลุ่มนี้ออกกำลังกายมากจนมีการอักเสบนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ iliopsoas bursitis ร่วมด้วยก็ได้นะครับ หรืออาจจะมีสาเหตุอื่น เช่น anatomy ของคนไข้คนนั้นอาจจะไม่ปกติ มี bifurcation ของตัว iliopsoas tendon นะครับ อันนี้ก็เป็น risk factor ปัจจัยที่อาจจะทำให้เกิด internal snapping hip ได้ ส่วน external snapping hip ก็คล้ายๆนะครับ ก็จะมี hypertrophy ของตัว ไอ ที บี band นะครับ มีตัว gluteus maximus ที่มันหนาตัวขึ้นนะครับ ซึ่งก็เกิดคล้ายๆกันอีกครับ เป็นการ repetitive action นะครับ คนไข้นักกีฬาที่วิ่งเยอะๆนะฮะ คนไข้มาราธอนพวกนี้เกิด friction ขึ้น ตรง ไอ ที บี band นะครับทำให้เกิดการหนาตัวอักเสบขึ้นได้บริเวณนั้นนะครับ หรือบางครั้งเกิดจาก iatrogenic ไอ ที บี graft ที่เราเอาผ่าไป เกิดเป็น scar tissue เป็นอะไรก็ได้นะครับ หรือเป็นลักษณะของ anatomic variation นะครับของคนไข้เอง เช่นลักษณะของ greater trochanteric ที่ผิดปกติอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ปัจจัยก็ตรงไปตรงมานะครับทำให้เกิดปัญหาของตัว iliopsoas หรือไม่ก็ตัว ไอ ที บี Pathophysio ก็พูดมาแล้วนะครับ มาดูรายละเอียดนิดนึงนะครับ internal snapping hip เราจะเห็นตัว iliopsoas tendon ที่มันพาดลงมานะครับ จาก lumbar ลงมาด้านหน้าของ hip นะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีหลาย ๆ structure ที่มันสามารถมาขัดมาเสียดสีกับได้นะครับ เช่นตัว pectineal eminence ของ pelvic bone นะครับ ตัว ligament เอยนะครับ ตัว femoral head นะครับ anterior capsule ฉะนั้นตรงนี้ได้หมดนะฮะ ถ้าเกิดมันขัดแล้วก็เสียดสีกันมาก มันก็อาจจะเกิด snapping ได้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะการได้ยิน คนไข้ก็จะได้ยินเสียงครั้งปึ๊กขึ้นมาชัดเจนเวลาเขา flex hip extend hip นะครับ ส่วน external snapping hip นี่เราจะเห็นมากกว่าได้ยินนะครับ จะเห็นชัดๆเลยฮะว่าสะโพกมัน ขัดกันนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นเกิดจากที่ ไอ ที บี เนี่ยมัน เคลื่อนนะครับ มาขัดกับตรง greater trochanter ขณะที่ hip มัน flex กับ extend นะครับ Clinical presentation นะครับ คนไข้อาจจะไม่มีอาการปวดก็ได้ อาจจะมาให้ลักษณะให้เราเห็นอย่างเช่นพวก external snapping hip มาถามเราว่ามันคืออะไร สะโพกหลุดหรือเปล่านะฮะ คนไข้ที่มีอาการส่วนใหญ่ก็จะเป็น ส่วนใหญ่นะฮะก็จะเป็นพวกนักกีฬาที่ใช้สะโพกเยอะๆนะครับ อย่างที่เคยกล่าวไปแล้ว พวกจิมนาสติกเล่นเต้นบัลเล่อะไรพวกนี้นะครับ เพศหญิงก็พบบ่อยกว่าเยอะกว่า หรืออาจจะมีประวัติ trauma ตรงบริเวณสะโพกนะครับ ก็คนไข้คนนี้นะครับมาหาผมนะครับ เป็นชาวบราซิลนะฮะ เล่นมวยไทยที่เมืองไทย ก็เนี่ยมาบ่นบอกว่าเจ็บตรงขาหนีบนะฮะเขาก็จะชี้ไปที่ขาหนีบเนี่ยแล้วก็มีเสียงดังพอดีมือถือผมอัดเสียงไม่ค่อยดีฮะไม่ค่อยได้ยิน แต่มันก็มีเสียงปึ๊กปึ๊กอย่างเงี้ยทุกครั้งที่เขาขยับงั้นอย่างเงี้ยเราดูอย่างงี้ปุ๊บเราพอดีวินิจฉัยได้เลยอ๋อ internal snapping hip ใช่ไหมง่ายไหมฮะง่ายๆนะมันจะมีอะไรนิดนึง เดี๋ยวจะบอกทีหลังนะครับ เป็น differential diagnosis อันนี้ external snapping hip นะฮะน้องดูไปจำไปแล้วก็วินิจฉัยได้เลยง่ายๆนะครับ จะเหมือนแบบมันสะโพกมันสะบัดนะฮะมันกรึบมันเหมือนจะหลุดนะฮะเวลาเขาขยับนะครับ ก็จะเห็นว่า I T B band มันมันมันขยับแล้วมันเคลื่อนมันขัดกัน คนไข้ก็กังวลอุ้ยสะโพกหลุดหรือเปล่าเนี่ยหมอนะครับง่ายๆนะครับ วินิจฉัยกันได้ละก็ตรวจร่างกาย ตรวจร่างกายก็ไปเน้นตัว tendon ที่เราสงสัยนะครับ internal snapping hip ก็ไปเน้นพวก hip flexor ใช่ไหมครับแล้วก็ตรวจอย่างอื่นเพื่อ differential diagnosis นะครับ ก็จะมีอะไรบ้าง internal snapping hip ก็ iliopsoas test นะฮะก็อันนี้ก็ให้คนไข้เริ่มทำเป็น hip extension จากท่า flex abduction external rotation ลงมานะครับ ตรวจ Stinchfield นะครับ ตรวจ Thomas modified Thomas น้องจำได้ไหม เดี๋ยวช่วงบ่ายตอนในกลุ่มนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการตรวจ มี tip and tricks ในการตรวจนิดนึงแล้วกันนะ ให้มันตรวจได้ง่ายๆ แล้วก็การแปลผลนะครับ external snapping hip นะครับอย่าง Ober test เนี่ย ถ้าเราตรวจหรือตรวจไม่คล่องเนี่ยอาจจะดู clumsy ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาฝึกตรวจกันดูนะครับ ช่วงบ่าย external snapping hip ก็ให้คนไข้นอนตะแคงนะฮะอย่างที่ในรูปเมื่อกี้นี้ดูแล้วก็ให้เขาขยับเป็น active flexion extension นะครับ หรือจะให้เขาเต้นแบบ hula hoop ก็ได้แล้วแต่ แต่ส่วนใหญ่คนไข้กลุ่มนี้บอกเราเลยทำให้เราดูเลยนะฮะไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ ตรวจร่างกายอีกนะครับ ก็อันนี้เราก็มา target ตรวจพวก hip flexor ใช่ไหมอ่าก็ถ้าเราให้คนไข้ hip flex ในท่า knee flexion อันนี้ก็ตรวจกลุ่มพวก iliopsoas แต่ถ้าตรวจในท่า knee extension อ่านี่ก็อาจจะต้องมันก็จะ recruit พวกกลุ่ม hip flexor อื่นๆเข้ามาด้วย เช่น rectus femoris อะไรเงี้ยนะครับ ก็ลองไปทบทวนการตรวจร่างกายดูนะครับ อันนี้ Stinchfield ก็คือทำเป็น resistant straight leg test นะครับ ก็ไม่ค่อย specific กับตัว snapping hip เท่าไหร่ แต่ก็พอบอกได้ว่าถ้าเกิดเจ็บมันอาจจะมีปัญหาเรื่องตรงบริเวณ hip นะครับ อันนี้ก็ iliopsoas นะครับ ก็ iliopsoas test ก็ก็ให้คนไข้ทำ hip flexion extension นะฮะลงมาแล้วก็จะมีลักษณะเสียงได้ยิน จะทำท่านอนหรือท่ายืนก็ได้นะครับ ก็เราก็จะได้ยิน เราจะเอามือคลำไว้ตรง inguinal area บางทีมันจะได้รู้สึก sensation มันขัดขัดกันอยู่นะครับ อันนี้ external snapping hip ก็อย่างในรูปที่ให้ดูนะฮะ ก็ให้นอนตะแคงแล้วก็ทำ active flexion extension นะครับ ตรวจอะไรดีนะครับ ตรวจอะไรดี ก็เราคงใช้การ investigation มา rule out โรคอื่นๆด้วยนะครับ อย่างที่บอกสมัยก่อนเรานึกถึงพวก intra-articular pathology ต่างๆ ใช่ไหมฮะใน internal snapping hip ปัจจุบันเราก็ยังต้องนึกถึงนะครับ เช่นพวก เอฟ เอ ไอ torn labrum loose body อะไรพวกนี้นะครับ หรือคนไข้มี trauma มาก่อน เป็น fracture fragment อะไรหรือเปล่านะครับ เราก็ส่งเป็น X-ray ธรรมดานะครับ เอ็ม อาร์ ไอ ก็มีประโยชน์นะครับ อย่างที่เราทราบกัน แล้วก็มาดูเรื่อง intra-articular pathology หรือบางครั้งเราจะเห็น pathology ในตัว iliopsoas นะฮะเป็น bursitis นะครับหนาตัว gluteus max มีความผิดปกตินะฮะตัว ไอ ที band นะครับ ที่ช่วยได้ก็คือการทำ dynamic ultrasound เพื่อจะเห็นตัว snap ของ iliopsoas นะครับ อาจจะไม่ค่อยมีคนทำเท่าไหร่เพราะว่า ultrasound นี่ก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่ทำก็ต้องเชี่ยวชาญในการนั้นนะครับนะมาถึงการรักษาแล้วนะครับรักษาก็ส่วนใหญ่เราเน้น conservative non surgical ไปก่อนนะครับ คนไข้ส่วนใหญ่ก็จะดีขึ้นถ้าไม่ได้เป็นระดับนักกีฬาอะไรนะครับ ก็ให้คนไข้พักทานยานะครับลดการอักเสบ stretching นะครับอันนี้สำคัญนะครับ stretching ตัว tendon ที่มีปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก hip flexor หรือตัว ไอ ที บี นะครับ การทำ physical therapy นะครับ อันนี้ก็ช่วยด้วยนะครับ การฉีดยาต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฉีดสเตียรอยด์หรือปัจจุบันก็มีการใช้พวกฉีดน้ำเข้าไป normal saline หรือเป็นพวกเนี่ยฉีดใช้ ultrasound guide นะครับ มันก็จะช่วยลดปัญหาเรื่องตัว snapping ได้นะครับ ผ่าตัดนะผ่าตัดผ่าตัดของ internal snapping hip นะครับ ก็ดั้งเดิมสมัยก่อนเราก็ทำเป็น open technique นะครับ ง่ายๆ ไม่มีอะไร เราก็เปิดออกไปดูผลผลการรักษาค่อนข้างดีนะฮะก็ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับปัจจุบันแน่นอนเราวันนี้เรามานะครับทำ scope endoscope นะครับ ก็ขอแนะนำให้ไปอ่านของบทความของอาจารย์อดินันท์นะฮะอาจารย์เราเองนะธรรมศาสตร์ที่ธรรมศาสตร์ได้เขียนไว้ในหนังสือ Essentials in the Hip นะครับ อาจารย์รีวิวเรื่องการ internal snapping hip การผ่าตัดได้ดีมากเลยนะครับ ผมก็ขออนุญาตเอารูปสวยๆของอาจารย์มานะครับ ก็จะเห็นว่าการเราผ่าตัดเนี่ยเรามีเราสามารถ release ตัว iliopsoas ได้หลายจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรง intra-articular เองนะครับ หรือตรงบริเวณ lesser trochanter นะครับ ก็ ที่จะให้ รู้ก็คือเรื่องของ outcome ด้วยนะครับ คือการทำ release ของตัว iliopsoas tendon เนี่ย ก็มีรายงานกันว่ามันเกิด atrophy ขึ้นของตัวกล้ามเนื้อนะครับ อาจจะทำให้ตัว hip flexion strength มันน้อยลงนะครับ อันนี้เราก็อย่าลืมแนะนำเรื่องคนไข้ด้วยเผื่อมีปัญหานะครับ ก็จะเห็นว่าอย่างที่บอก ตำแหน่งที่เราตัดก็ก็อาจจะมีผลเกี่ยวกับ hip flexion นะครับ ถ้าเราตัดตรงบริเวณ lesser trochanter เราก็อาจจะโดน tendon substance เยอะๆหน่อย หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเราตัด ตัว iliopsoas ตรงบริเวณตรง labrum ก็เจอ tendon น้อยหน่อยก็อาจจะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วน external snapping hip ก็เช่นกันนะครับ เราก็มี open technique กับ endoscopic technique นะครับ ก็ open technique ง่ายๆเลย เราเปิดด้านข้างแล้วก็ทำก็แล้วแต่ชอบชอบอวิธีไหนเทคนิคไหน อย่างของ Thomas Bird เขาก็ทำง่ายๆครับ เป็นลักษณะของ double crucifix นะครับกรีดลงไป trick มันคือตรงนี้ฮะไอ้ไอ้พวกนี้ส่วนใหญ่มันตึงตรง อย่างที่บอกปัญหามันตรงเป็น I T B band แล้วก็ตรง gluteus max ใช่ไหมมันค่อนข้างจะมาขอบหลัง ตรง posterior หน่อย ฉะนั้นเวลาเรากรีดพวกนี้เราต้องไป release ตรงบริเวณนั้นนะครับ ของตัว Victor เองเขาก็เริ่มมาทำเป็นลักษณะของ endoscopic นะครับ โดยตัดเป็นลักษณะอย่างที่เห็นนะครับ เป็นสามเหลี่ยม อันนี้ของพี่เองนะครับ พี่ก็ใช้การตัดเป็นลักษณะของ diamond shape นะครับ ก็เคสพวกนี้ไม่ได้เยอะมากนะครับ ตั้งแต่จบมาก็ผ่าไป สี่ เคสเองนะครับ ที่ต้องเรียน release endoscopic นะครับ ก็ diamond shape ก็อย่างที่บอกเราก็จะเน้นบริเวณตรง ตรง posterior band นะครับ result ก็ดีนะฮะ หายทุกเคสนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร outcome ของการ release ตัว external snapping hip ค่อนข้างดีนะครับ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ต้องระวังเรื่อง ab hip abductor weakness เผื่อไปโดนนะครับ ถ้า release เพลินนะครับ ก็ให้ให้ให้ rehab เร็วหน่อยกลุ่มนี้นะครับ จะได้ strength กลับคืนมา ง่ายไหมครับ เรื่อง snapping hip ไม่มีอะไรนะครับ ที่จะบอกความยากของมันก็คือวินิจฉัย differential diagnosis internal snapping hip กับพวก intra-articular pathology ต่างๆนะฮะก็ให้ให้เราไปดูนิดนึงว่าเราจะสามารถวินิจฉัยแยกโรคยังไงนะครับ อย่างอันนึงบอกตรงนี้ก็คือถ้าสมมติมีปัญหาของ intra-articular ส่วนใหญ่คนไข้ก็เวลาเราจับเขาตรวจพวก range of motion exercise เขาอาจจะค่อนข้าง limit เพราะมันเจ็บใน hip joint ด้วยใช่ไหมแต่ถ้าเป็นพวก iliopsoas บางทีเราทำ passive range of motion มันเขาก็ค่อนข้างฟรีไม่มีปัญหาเรื่อง hip joint เท่าไหร่นะครับ การรักษาพวกนี้ก็เราเริ่ม non surgical ก่อนนะครับทุกครั้งนะครับ Key ก็คือการอย่างที่บอกก็คือ rest stretching แล้วก็ทีม physical therapy เราบางทีของอาจารย์สุธีนี้ผมชอบมากนะครับ อาจารย์เน้นเรื่องการไปดูทบทวนดูว่า physical therapy เนี่ยดีไหมนะบางทีเราเราเป็น surgeon เราเราเป็นเราอาจจะต้องไปดูนิดนึงนะส่งไปทำกายภาพหายไปกลับมาเอาทำไมเหมือนเดิม เราก็ไปบอกว่านักกายภาพไม่ดีอะไรเงี้ยนะฮะจริงๆอาจจะเป็นเราอาจจะต้องช่วยไปดูด้วยว่าเขาทำถูกไหมทำทำถูกวิธีไหมนะครับ ก็โดยเฉพาะกลุ่มที่เรารักษาที่เขาเป็น professional dancer เป็นเต้นเป็นมืออาชีพ นักกีฬามืออาชีพ พวกนี้ค่อนข้างจะ high demand active นะฮะไม่ค่อยเชื่อเราให้พักให้พักหน่อยปุ๊บกลับไปวิ่งแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเขาพวกนี้เขา passionate มาก มีความรักในสิ่งที่เขาทำนะฮะเราก็อาจจะต้องคุยกับเขาให้เข้าใจนะครับ โอเค เราเจอกันในเวิร์กช็อปช่วงบ่ายนี้นะครับ สวัสดีครับ
ครับ